สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แมงปองวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขชุดสามตัวบน สี่แปดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่หกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์ เก้าเจ็ดสาม เลขชุดสองตัวบนล่าง แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ บ้านไผ่เมืองพลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขชุดสองตัว แปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่นสี่ ชุดสองตัว สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ ชุดสามตัว สี่เก้าศูนย์ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขเด่นหก เข้าหลักหน่วยล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ